กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันหยุดแต่กลับมาติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งขออนุญาตเริ่มที่สถานการณ์การติดเชื้อของโลกนะคะวันนี้รายงานยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้าน แปดแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ รายนะคะแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตวันนี้ หกพันแปดร้อยห้าสิบ คนนะคะทั่วโลกประเทศไทยจัดเป็นอันดับที่ สี่สิบเจ็ด นะคะถ้าดูตัวเลขของรายงานผู้ติดเชื้อเพื่อนบ้านนะคะก็จะยังเห็นว่าในภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะ ตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยนะคะก็ยังมีการรายงานผู้เสียผู้เสียชีวิตและผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงมาเลเซียวันนี้ตัวเลข หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่านะคะเมียนมา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เวียดนาม เจ็ดพันห้าร้อย กัมพูชา แปดร้อยสิบเก้า นะคะก็เป็นสถานการณ์ที่ศบคชุดเล็กก็มีการหารือกันและเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะจะเห็นว่า ยังคงมีการเดินทางข้ามพื้นที่ในวันนี้เนี่ยนะคะจะมีคนไทยที่เดินทางจากมาเลเซียเป็นการเดินทางผิดกฎหมายนะคะผ่านช่องทางธรรมชาติ สิบ รายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการตรวจจับพบได้นะคะแล้วก็นำเข้าสู่สถานกักกันที่รัฐจัดให้ก็ขอเน้นย้ำในทุกๆครั้งที่รายงานนะคะว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ลาดตระเวนอยู่แนว ช่องทางตามธรรมชาติก็ยังตรวจพบการกระทำผิดกฎหมายอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้มีตัวเลขรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายและที่เน้นย้ำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือตัวเลขนี้จะยังไม่ได้นำการตรวจ แอนติเจน test kit มารวมด้วยนะคะซึ่งภายในสัปดาห์นี้ค่ะก็จะมีการรวมตัวเลขให้ได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด คนนะคะแล้วก็มีผู้ที่ยังคงรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล เก้าหมื่น กว่ารายโรงพยาบาลสนามนะคะวันนี้อีก เจ็ดหมื่น กว่ารวมเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเจ็ด รายนะคะก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงค่ะเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ที่กลับบ้านกล่องสีเขียวนะคะวันนี้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ ไปดูทิศทางของทั่วประเทศนิดนึงนะคะวันนี้เนี่ยตัวเลขสูงที่บวกเข้ามาพอสมควรเนี่ยเป็นตัวเลขของเรือนจำถ้าดูจากกราฟที่แสดงหน้าจอนะคะจะเห็นว่าสีน้ำเงินจะแสดงเป็นผู้ป่วยที่ walk in เข้ามาตรวจในระบบบริการคือโรงพยาบาลสีเหลืองคือการรายงานตัวเลขคัดกรองเชิงรุกในชุมชนซึ่งในหลายๆพื้นที่ยังทำอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสีเทายอดบนสุดนะคะก็คือจะเป็นการติดเชื้อของเรือนจำนะคะตัวเลขค่อนข้างสูงกลับมานะคะ ในกลุ่มผู้เสียชีวิตที่รายงานวันนี้ค่ะตัวเลขใหญ่ยังอยู่กทมนะคะวันนี้มีรายงานสี่สิบรายแล้วก็จะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เนี่ยการรายงานผู้เสียชีวิตจะค่อนข้างกระจายทั่วประเทศนะคะไม่ได้จำกัดเฉพาะกทมและปริมณฑลหรือว่าเฉพาะจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มสีแดงเข้มนะคะแต่ว่ามีการกระจายไปยังต่างจังหวัดทั่วๆเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะก็ยังคงอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็ในจำนวนวันนอนเนี่ยนะคะก็จะเห็นอัตราการครองเตียงที่นานและมีผู้ที่เสียชีวิตที่บ้านวันนี้รายงานห้ารายนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะถ้าเทียบกับตัวเลขรวมของทั้งประเทศนะคะจะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ยอัตราส่วนของกทมและปริมณฑลตอนนี้เนี่ยเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยเคยเป็นตัวเลขเล็กนะคะตอนนี้กลายเป็นตัวเลขที่เกินแซงหน้ากทมปริมณฑลไปแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้เห็นแยกตามเขตสุขภาพให้พี่น้องประชาชนเห็นภาพจะชัดเจนนะคะก็คือการรายงานกราฟแท่งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเป็นกลุ่มเขตสุขภาพบนสุดที่มีสี่เหลี่ยมกรอบสีแดงเนี่ยนะคะเป็นการรายงานเขตหนึ่ง ตัวเลขที่แสดงสูงและเป็นกราฟสีน้ำเงินอันนี้คือการที่เป็นการติดเชื้อรายงานเป็นเชื้อนำเข้าหมายความว่าในจังหวัดนั้นๆเนี่ยแต่เดิมมีการรายงานผู้ติดเชื้อค่อนข้างน้อยแต่พบการรายงานผู้ติดเชื้อที่ยืนยันประวัติว่าเป็นผู้ที่เดินทางกลับจากกทมและปริมณฑลก็เลยบีบวกให้จังหวัดเหล่านี้เนี่ยนะคะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นเชื้อนำเข้าสูงขึ้นเป็นที่ไหนบ้างนะคะถ้าเขตหนึ่งก็จะเน้นอยู่ที่น่านพะเยาแพร่นะคะเขตสองก็จะเป็นอุตรดิตถ์สูงสุดนะคะถ้าเป็นสีแดงนี่คือเป็นการติดเชื้อในชุมชนในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดเอง เขตสามเขตสุขภาพที่สามเนี่ยนะคะก็จะ ทุกจังหวัดเลยค่ะทั้งนครสวรรค์กำแพงเพชร พิจิตรอุทัยธานีชัยนาทนี่เป็นการที่มีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านจากกทมและปริมณฑลนะคะ ในส่วนของเขตสุขภาพที่เจ็ดก็ที่ตัวเลขสีน้ำเงินใหญ่นั่นจะเป็นขอนแก่นนะคะเขตเก้าจะเป็นนครราชสีมาเขตสิบต้องบอกว่าทั้งเขตนะคะก็ก็จะมีมุกดาหารศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีซึ่งในส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็ คุณหมอทวีสินก็เป็นผู้ตรวจที่ลงพื้นที่แล้วก็ได้สะท้อนภาพให้เห็นนะคะว่าการจัดการในพื้นที่หลายๆจังหวัดทั้งในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ที่พบพี่น้องประชาชนติดเชื้อเป็นผู้ที่เดินทางกลับจากพื้นที่สีแดงเข้มก็จะต้องเน้นย้ำให้จังหวัดเหล่านี้เนี่ยนะคะหรือจังหวัดที่อาจจะกำลังมียอดเพิ่มขึ้นต้องเฝ้าระวังค่ะเพราะว่าจากการรายงานเนี่ยนะคะพบว่า แต่ละจังหวัดเนี่ยศักยภาพระบบสาธารณสุขที่มีอยู่ก็เริ่มจะตึงเหมือนกันมีอัตราครองเตียงบางที่เนี่ยขึ้นไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเตียงที่มีอยู่ในแต่ละจังหวัดนั้นแล้วก็มีรายงานของผู้ที่ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นในจังหวัดเหล่านี้มากขึ้นนะคะ และโดยเฉพาะยิ่งนะคะในปัจจุบันที่บางจังหวัดมีนโยบายรับผู้ป่วยจากกทมปริมณฑลกลับไปรักษาตัวที่บ้านตรงนี้คงต้องเน้นย้ำนะคะว่าทั้งในส่วนของสสจ.แต่ละจังหวัดท่านผู้ว่าราชการก็คงจะต้องเน้นย้ำว่าให้ระบบสาธารณสุขนั้นมีการคัดกรองประชาชนที่เดินทางเข้าพื้นที่อย่างเคร่งครัดมีการจัดการระบบที่จะดูแลรักษาอย่างที่เรียนนะคะว่าเฉพาะโรงพยาบาลอาจจะไม่เพียงพอคงต้องใช้ระบบเดียวกันกับกทมปริมณฑลด้วยนะคะก็คือต้องมีการพยายามที่จะเปิด ให้บริการ Community Isolation หรือแยกกักในชุมชนรวมทั้งมีกระบวนการ Home Isolation แยกกักที่บ้านรองรับนะคะตอนนี้ต่างจังหวัดก็คงต้องเตรียมรับมือด้วยค่ะ ในส่วนของการรายงานกทมวันนี้นะคะจะเห็นว่าตัวเลขเป็นตัวเลขสูงพอสมควรค่ะยังอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และตรงนี้เนี่ยอาจจะยังต้องบวกอีกประมาณ หนึ่งพัน เศษๆนะคะของ Antigen Test Kit ที่ จะพยายามบวกรวมตัวเลขให้ ให้ให้พี่น้องประชาชนเห็น การ ระบาดในกทมชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะกทมรายงานว่า ในจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดที่มีการติดเชื้อเนี่ย จำนวนใหญ่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังจัดอยู่ในกลุ่มอาการสีเขียวนะคะคือกลุ่มสีเขียวเนี่ยก็คือกลุ่มนี้อาจจะมีอายุน้อยเป็นวัยแรงงานไม่มีอาการนะคะหรือว่าถ้าจะมีอาการเล็กน้อยไม่ใช่อาการระบบทางเดินหายใจดังนั้นตอนนี้เนี่ยค่ะก็เน้นย้ำอยู่เสมอนะคะว่ากลุ่มที่ได้รับผลยืนยันเป็นผู้ติดเชื้อและประเมินแล้วเนี่ยท่านเป็นผู้ที่อยู่ในระดับเขียวขอให้อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็พยายามที่จะประสานไปยังช่องทางต่างๆค่ะส่วนหนึ่งก็คือหากไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนติดต่อกลับไปนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายหน่วยงานหลายโรงพยาบาลก็สามารถที่จะให้บริการ Home Isolation หรือการแยกกักที่บ้านนะคะโดยตัวเลขก็คือจะเป็น หนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งสี่หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้มีเว็บแอปพลิเคชันทั้งในส่วนของภาครัฐหรือมหาวิทยาลัยหลายแห่งตอนนี้นะคะรวมทั้งภาคเอกชนก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่า Home Isolation เนี่ยหลายท่านได้เห็นว่ามีประโยชน์ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขออกคู่มือออกมาทำให้ประชาชนได้ศึกษาและเข้าใจนะคะก็ทำให้หลายหน่วยงานเนี่ยสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ติดเชื้อแล้วก็นำเข้าสู่ระบบ Home Isolation อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะในการรายงานของพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนก็ยังพบว่ามีการติดขัดอยู่บางส่วนนะคะตรงนี้เนี่ยก็ในหน่วยงานที่ รับเป็นเจ้าภาพในส่วนของ Home Isolation คือสำนักอนามัยก็รับข้อติติงทุกอย่างแล้วก็ ในแต่ละวันเดี๋ยวจะมีการนำรายละเอียดความคืบหน้ามาเรียนให้ทราบนะคะ ในเบื้องต้นวันนี้ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของ ซี ซี อาร์ ที นะคะซึ่งเป็นทีมที่ลงพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จนะคะไปยังชุมชนในกทมในวันนี้กทมรายงานว่าทีม ซี ซี อาร์ ที ลงพื้นที่ทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ชุมชนมีผู้รับบริการทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ ในจำนวนนี้เนี่ยทีมที่ลงไปในแต่ละชุมชนเนี่ยนะคะก็จะมีการตรวจ antigen test kit มีการนำมาซักประวัตินะคะให้แต่ละบ้านตรวจ swab โดยวิธี antigen test kit แล้วถ้าพบว่าไม่ได้มีผล บวกเนี่ยนะคะก็จะให้บริการฉีดวัคซีนด้วยค่ะซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยก็มีผู้ที่รับวัคซีนไปทั้งสิ้นนะคะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเป็นผู้สูงอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รายมีโรคประจำตัว หนึ่งพันเก้าร้อยสาม รายและเป็นหญิงตั้งครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์อีก สิบสอง รายในส่วนที่ทีม ซี ซี อาร์ ที ลงพื้นที่และให้บริการฉีดวัคซีนสะสมตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยนะคะก็คือ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายค่ะกทมเองเนี่ยนะคะก็จะมีแผนลงชุมชนในทุกๆวันนะคะแต่ละวันเนี่ยเกือบเกือบร้อยชุมชนก็จะมีรายงานที่จะ ระบุแผนไว้ที่เว็บไซต์ของกทมนะคะว่าแต่ละวันจะลงพื้นที่ไหนชุมชนไหนแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามในรายละเอียดเพราะว่าต้องชื่นชมนะคะว่าทีม ซี ซี อาร์ ที ที่ลงพื้นที่เนี่ยเข้าถึงประชาชนจริงๆแล้วก็ทำให้มีการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อที่ยังไม่มีอาการที่อาจจะอยู่ในบ้านในชุมชนเนี่ยนะคะทำให้เขาได้ รับบริการมีการนำออกมาเข้าสู่ Community Isolation เพื่อที่จะให้ได้รับการดูแลอย่างเร็วที่สุดและรวมทั้งไม่มีการแพร่เชื้อไปยังครอบครัวหรือว่าชุมชนที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะก็จะมี ข้อเสนอแนะเข้ามานะคะว่าหลายครั้งที่อันนี้คือ ซี ซี อาร์ ที เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ในส่วนของสำนักงานเขตลงพื้นที่ไปตรวจ เอ ที เค เองอันนี้เนี่ยพอตรวจพบ นำเข้าสู่ Home Isolation Community Isolation นี้ก็ก็จะเป็นระบบที่เป็นไปได้ตามแผนแต่จะมีกรณีที่พี่น้องประชาชนอาจจะไปตรวจเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางกรมการแพทย์ก็รายงานว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยประชาชนจะไปตรวจตามแลบเอกชน หรืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นบริษัทหรือ เอ็น จี โอ ที่ไปหาชุดตรวจ เอ ที เค ซื้อกันมาแล้วมาตรวจกันเองเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาว่าพอตรวจแล้วผลบวกอาจจะยังไม่เข้าสู่ระบบการดูแลรักษาก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงตรงนี้นิดนึงค่ะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่ประชุมศบคชุดเล็กหารือกันนะคะก็คือว่าเมื่อท่านตรวจ เอ ที เค ผลเป็นบวก ก็จะมีข้อจำกัดว่า ทางเจ้าหน้าที่จะขอให้ท่านไปตรวจยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนในกรณีที่จะต้องเข้า Community Isolation คือส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขอธิบายในเรื่องของข้อจำกัดความแม่นยำของ เอ ที เค คือกรณีที่ผลเป็นบวกอาจจะมีการเกิดผลบวกลวงได้ดังนั้นเนี่ยจึงมีการขอให้เป็นมาตรฐานก็คือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเสมอก่อนที่จะสามารถที่จะให้เข้าไปยัง Community Isolation แต่อย่างไรก็ตามก็พบว่าเป็นข้อจำกัดเพราะว่าพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งหาที่ตรวจไม่ได้หรือตรวจแล้ว อาร์ ที พี ซี อาร์ จะเป็นกระบวนการตรวจที่ใช้เวลาต้องรอวันสองวันหรืออาจจะนานกว่านั้นตรงนี้ในที่ประชุมศบคชุดเล็กก็มีการหารือกันอยู่นะคะในเบื้องต้นก็ขอให้ คอมไอ หรือ Community Isolation เนี่ยอาจจะต้องรับเข้าไปก่อนคือถ้ามีผล Antigen Test Kit บวกรับเข้าไปในคอมไอก่อนเพราะว่าพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถแยกกัก Home Isolation ได้ด้วยความไม่พร้อมหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าอาจจะต้องให้แยกอยู่ แยกออกจากกลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ในคอมไออยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ในเรื่องของการจะยกเลิก อาร์ ที พี ซี อาร์ ไปเลยได้ไหมตรงนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยังมีความเป็นห่วงค่ะเพราะว่าอย่างที่เรียนค่ะว่า เอ ที เค ก็จะยังมีความแม่นยำที่จำกัดเหมือนกันอย่างไรก็ตามขอให้ติดตาม ฟังผลการประชุมนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มีเรื่องที่หลายหน่วยงานหารือกันอยู่อยู่อย่างเร่งด่วนนะคะ จากนี้เนี่ยพอหลังจากที่ตรวจแล้วเนี่ยอาจจะมีการ มีการอบรมนะคะให้ชุมชนสามารถที่จะศึกษาวิธีการตรวจ เอ ที เค ให้แม่นยำนะคะโดยที่มีการสวอป ในส่วนของโพรงจมูกได้อย่างถูกต้องและกทมเองนะคะก็ได้รับการอนุมัติจากสาธารณสุขนะคะให้มีการ จัดหาชุดตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือ เอ ที เค เนี่ยนะคะเพิ่มเติมอีก แปดจุดห้า ล้านชุดนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าถึงการตรวจแบบ เอ ที เค ให้ได้มากที่สุดครอบคลุมให้มากที่สุดนะคะ ในวันนี้สิ่งที่ที่ประชุมหารือกันอีกส่วนหนึ่งนะคะนอกเหนือจากการดูแลเป็น Home Isolation Community Isolation ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของมาตรการการขยายเตียงค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของเตียงที่รองรับนะคะทั้งโรงพยาบาลหลักสามสิบสองแห่งทั้งรัฐและเอกชน ไอ ซี ยู สนามสี่แห่งโรงพยาบาลสนามเจ็ดแห่งอย่างที่เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะคะว่า ในส่วนของโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามก็มีการปรับแผนกันอย่างต่อเนื่องในวันนี้เนี่ยนะคะก็มีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางประกอกหนึ่งนะคะนายแพทย์อำนาจพิสารพิสารจำเริญได้มานำเรียนแผนนะคะในส่วนของบางประกอกหนึ่งที่เข้ามาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อ ในส่วนของ Community Isolation นะคะในส่วนนี้เนี่ยจะสามารถที่จะเพิ่มได้อีกสองร้อยเตียงต้นเดือนสิงหาคมที่เขตทุ่งครุนะคะ Hospital จะร่วมกับโรงแรมคินนะคะอยู่ที่เจริญนครเขตธนบุรีคินโฮเทลซึ่งจะทำให้เพิ่มได้อีกห้าร้อยเตียงโดยอันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สบสตรวจผ่านแล้วนะคะ มีที่โรงพยาบาลบางเอ่อขออภัยค่ะโรงแรมบางกอกซิตี้สวีทเขตราชเทวีบวกอีกสามร้อยเตียงโรงพยาบาลสนามจะบวกอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเตียงในเขตราชบูรณะนะคะซึ่งก็มีทั้งเหลืองหกสิบเตียงเปิดได้สองสิงหาคมนี้นะคะแดงจะเพิ่มได้อีกสามสิบเตียงเขียวอีกห้าสิบเตียงก็จะเปิดในสิงหาคมนี้เช่นกันรวมทั้งนะคะบางประกอกหนึ่งก็ได้ร่วมมือกับบริษัทบิ๊กซีเบอร์รี่ยุคเกอร์โรงพยาบาลบางประกอกหนึ่งปรับวอร์ดที่มีอยู่อีกหนึ่งร้อยเตียงนะคะจะให้เป็นเตียงเหลืองรองรับผู้ป่วยโควิดได้อีกร้อยเตียงอยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยายนและอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะคะก็คือปิยเวชก็ทางท่านผู้อำนวยการนะคะก็ได้นำเรียนข้อมูลในที่ประชุมในวันนี้ค่ะซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลปิยเวชนะคะก็มีการกำลังสำรวจพื้นที่รองรับทั้งเหลืองและแดงนะคะทั้งในส่วนของสี่มุมเมืองสุขสวัสดิ์บางบอนรามอินทรารังสิต แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลปิยเวชบวกกับโรงพยาบาล หน่วยงานเอกชนในพื้นที่หน่วยงานสำนักงานเขตในพื้นที่ก็จะมีความพยายามที่จะเข้ามาเพิ่ม การเพิ่มเตียงระดับเหลืองแดงเช่นเดียวกันกับทางนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะคะก็ได้แสดง ไว้ใน Facebook ของท่านนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางมงกุฎวัฒนะเองก็มีแผน เพิ่มเตียงทั้งหมด สามพันสามร้อยยี่สิบ เตียงภายในเดือนสิงหาคมซึ่งข้อสำคัญก็คือเตียงกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากจะบวกไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเตียงที่โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นเตียงในระดับที่สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจ ออกซิเจน high flow กลุ่มผู้ป่วยที่อาจจะมีปัญหาโรคไตที่ต้องฟอกเลือดนะคะรวมทั้งกลุ่มที่อาจจะมีการต้องผ่าตัดทำคลอดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาในทุกโรงพยาบาลเพราะว่าถ้าผลตรวจโควิดเนี่ย หลายๆโรงพยาบาลก็มีศักยภาพจำกัดที่จะดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินต้องการการผ่าตัดทำคลอดเหล่านี้นะคะตรงนี้มงกุฎวัฒนะก็รับที่จะช่วยเปิดให้บริการตรงนี้ด้วยรวมทั้งนะคะโรงพยาบาลพลังแผ่นดินสองหรือในชื่อว่าพิทักษ์ราชันเนี่ยนะคะก็จะเปิดเพิ่มอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ เตียง และโรงพยาบาลพลังแผ่นดินสามนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น ชื่อในทางการเนี่ยนะคะเรียกว่าโรงพยาบาลใต้ร่มพระบารมีอีก หนึ่งพันแปดร้อย เตียง รวมทั้งโรงพยาบาลกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานจะเพิ่มศักยภาพจาก สามร้อยยี่สิบ เป็น สี่ร้อย เตียง คือตรงนี้เนี่ย ในสัปดาห์นี้นะคะจะพยายามนำตัวเลขให้เห็นภาพรวมว่ากระจายอยู่ที่ไหนบ้างเขตไหนบ้างและพี่น้องประชาชนจะเข้าถึงบริการเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆค่ะทางผอ.ศบคนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำมาตลอดนะคะว่าขอให้เป็นความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนประชาชนประชาสังคมตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะเพราะว่าที่นำเรียนตัวอย่างในวันนี้คือโรงพยาบาลปิยเวชบางปะกอกมงกุฎวัฒนะก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่มีความพยายามช่วยเหลือกันมาตลอดก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลธนบุรีซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกำลังสำคัญที่บุคลากรมากมายนะคะลงมาช่วยกันดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อและก็ต้องขอบคุณสมาคมโรงพยาบาลเอกชนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ช่วยกันประสานงานทำให้เห็นภาพของเตียงที่เปิดขึ้นมี การร่วมไม้ร่วมมือของโรงพยาบาลทางภาครัฐภาคเอกชนก็คาดหวังว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถที่จะได้รับบริการที่เข้าถึงได้เร็วยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพช่วยให้ลดการตายที่บ้านได้นะคะอย่างไรก็ตามคงต้องฝากทิ้งท้ายไว้ค่ะว่า ในเดือนเมษายนเนี่ยค่ะเราเคยประสบปัญหาเรื่องของการที่พี่น้องประชาชนรอเตียงในวันนั้นเนี่ยตัวเลขที่เพิ่มจากร้อยเป็นพันเราเคยประสบปัญหาที่เราจัดการเตียงไม่พอตอนนี้อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพค่ะว่าเราเพิ่มศัก ศักยภาพเตียงเหลืองเตียงแดงเนี่ยแต่ว่าการเพิ่มนั้นในที่สุดก็คือเพื่อรักษาชีวิตพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งที่มีรายละเอียดเพิ่มเติม ความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำมาเรียนต่อเนื่องให้ทราบกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสักครู่มีคำถามจากสื่อมวลชนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของชุดตรวจ เอ ที เค นะครับว่าทำไมถึงต้องมีการทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่อนะฮะแล้วระหว่างนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะคุณหมอเบิร์ตก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเรื่องนี้กำลังหารือเนื่องจากว่ามีหลายมิติที่ต้องนำมาพิจารณาถ้าเกิดผลบวกเป็นผลบวกที่คลาดเคลื่อนและไปอยู่รวมกับผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยโอกาสถ้าเกิดเขาเหล่านี้ไม่ได้มีเชื้อในร่างกายและเป็นผลบวกที่คลาดเคลื่อนพอไปอยู่รวมกันอาจจะเกิดการติดเชื้อกันในจุดของ Community Isolation หรือโรงพยาบาลสนามต่างๆกันได้นะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคำถามครับเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าของวัคซีน รวมถึงเรื่องของจุดฉีดใหญ่อย่างที่บางซื่อภาพที่ออกมาค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็หลายคนมองว่าตรงนั้นเป็นทั้งผู้สูงอายุทั้งกลุ่มเสี่ยงด้วยนะฮะศบคได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ขออนุญาตเอ่ยถึงการฉีดวัคซีนวันนี้นิดนึงนะคะยอดของ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยค่ะมีการฉีดวัคซีนเพิ่มไปอีก เก้าหมื่น นะคะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็ยังมีการฉีดวัคซีนทำให้ยอดรวมของประเทศตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด โดสนะคะโดยท่านนับเฉพาะกทมนะคะเข็มหนึ่งตอนนี้กทมฉีดไปทั้งสิ้น ห้าสิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุเกินหกสิบปีฉีดไปแล้ว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มผู้มีโรคประจำตัวฉีดไปแล้ว เจ็ดสิบจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้นับรวมให้เห็นภาพกว้างๆก่อนนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยจะมี ประเด็นของการที่สถานที่ฉีดวัคซีนแออัดอย่างกรณีสถานีกลางบางซื่อศบคชุดเล็กก็หารือกันมาตลอดทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะเพราะว่าได้รับรายงานว่านอกจากพี่น้องประชาชนกทมจะไปฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนจากต่างจังหวัดด้วยนะคะที่ได้รับรายงานจะมีทั้งประชาชนที่เดินทางมาจากราชบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีนะคะที่ได้รับทราบข่าวว่ามีการเปิด walk-in ให้ฉีดวัคซีนตรงนี้เนี่ยต้องเรียนย้ำนะคะว่าสาธารณสุขเองก็เป็นห่วงเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราอยู่ใน มาตรการห้ามเคลื่อนย้ายนะคะและการเดินทางเข้าออกพื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มก็ถือได้ว่าเป็นข้อห้ามแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในการที่พี่น้องประชาชนมาจำนวนมากมาออกันเยอะการจัดระเบียบการเว้นระยะก็ทำได้ค่อนข้างจำกัดแล้วก็ใน ที่ประชุมนะคะก็จะมีการหารืออย่างเร่งด่วนค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังอนุญาตให้สามารถที่จะ walk in เข้ามาฉีดได้แต่ถ้าให้พี่น้องประชาชนรับทราบก็คือมีความแออัดหนาแน่นพอสมควรหากจะชะลอได้ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะจำเป็นต้องชะลอก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเน้นย้ำว่าในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะเราจะต้องเน้นให้ทั่วประเทศเนี่ยฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวเลขก็ยังค่อนข้างที่จะเดินช้าพอสมควรกรมควบคุมโรครายงานว่าในส่วนของจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะคะตอนนี้มีการจัดส่งวัคซีนไปแล้วยังรอค้างอยู่อยู่สองล้านโดสโดยประมาณนะคะก็ขอให้เร่งระดมฉีดด้วยแล้วก็ให้เน้นย้ำในเรื่องของการจัดการเว้นระยะแล้วก็ให้มีการนัดหมายที่เหมาะสมนะคะเพราะว่าพอเปิดให้เป็น walk in แล้วพี่น้องประชาชนไปแออัด ไม่สามารถจัดระบบได้อย่างปลอดภัยเนี่ยบางทีอาจจะกลายเป็นจุดที่เกิดการแพร่เชื้อคือพี่น้องประชาชนที่กำลังจะตัดสินใจ ออกจากบ้านแล้วไป walk in เนี่ยติดตามสถานการณ์ของจุดฉีดนั้นๆนิดนึงค่ะบางทีเขาก็อาจจะขอความร่วมมือว่าวันนี้พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนเยอะมากหนาแน่นมากอย่างไรก็ตามเนี่ยคือคงจะต้องมีการจัดการที่ให้เหมาะสมนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนปลอดภัยก็ในวันนี้มีหลายๆเรื่องที่คงฝากไว้นะคะก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ